ครับ สวัสดีครับ นี่อยู่รายการ ที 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 Trick Tech Talk ครับผมอยู่กับผมพนการพลวิเศษนะครับ
ครับแล้วก็ผมณภัทรนะครับณภัทรหรือว่าเรียกแพทก็ได้ครับผม ครับก็ในรายการ Trick Tech Talk ที่เป็นรายการใหม่ของทาง โฟร์ ดี ทำขึ้นมาเนี่ยก็จะมาพูดในเรื่องของหัวข้อนะครับเรื่องของการออกแบบเทคนิคในการใช้งานซอฟต์แวร์หรือว่าการปรับปรุงเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานของซอฟต์แวร์ให้เข้ากับ งานที่ทุกท่านใช้งานอยู่นะครับก็โดยหัวข้อของเราในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการออกแบบบันได
ใช่
นะครับก็บ้านเราทุกหลังเนี่ยก็มีบันไดอยู่แล้วนะครับแต่หารู้ไหมว่าวิธีการออกแบบบันไดเนี่ยเขามีขั้นตอนแล้วก็มีวิธีในการออกแบบอะไรยังไงบ้าง
อืม ครับผม
นะครับก็ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราก็จะพูดกันในเรื่องของการออกแบบแล้วก็มีการนำเรื่องของซอฟต์แวร์ชื่อว่า TopSolid นะครับที่เป็นซอฟต์แวร์สำหรับการออกแบบเนี่ยเข้ามาช่วยประยุกต์ในการใช้งานในเรื่องของการออกแบบบันไดนั่นเอง
ครับ
นะครับก็ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหากันเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตแนะนำกิจกรรมที่น่าสนใจสักนิดนึงนะครับก็อันแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการมีเรื่องของการอบรมนะครับเป็นสัมมนางาน webinar นะครับวันวันศุกร์ที่ยี่สามสิบเอ็ดมีนาคมนะครับเป็นเรื่องของหัวข้อในงานสัมมนาเนี่ยจะเป็นเรื่องของงาน สถาปัตยกรรมนะครับโดยการใช้ซอฟต์แวร์ชื่อว่า
อืม
แซด ดับเบิลยู แคด มาใช้ในการออกแบบนะครับแล้วก็ ตัวที่สองเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของคอร์ส One Day Training นะครับที่เป็นเรื่องของการเปิดฝึกอบรมการใช้งานโปรแกรมเขียนแบบสองมิติ
อืม
นะครับก็เรียนฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วก็พร้อมรับใบ
อืม
certificate ด้วย
อืมน่าสนใจครับ
นะครับแล้วก็อันที่สามเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของกิจกรรม webinar ของโปรแกรม TopSolid นะครับที่ในงานเนี่ยก็จะเป็นกึ่งๆการ What New เรื่องของฟังก์ชันโปรแกรมที่มีการอัปเดตเพิ่มเติมเข้ามาใหม่นะครับแล้วก็อีกในหนึ่งก็เป็นเรื่องของการที่ให้ User เนี่ยเป็น User Conference นะครับก็คือให้ลูกค้าเนี่ยมาพบปะพูดคุยกัน
ครับ อืม
นะครับเรื่องของการอัปเดตเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยก็มาพบเจอกันได้นะครับในวัน ที่ ยี่สิบหก เมษายน นะครับ
อืม
นะครับก็ก่อนที่เราจะเข้าถึงเครื่องมือที่เรานำมาใช้งานในการออกแบบบันไดในวันนี้นะครับน้องการก็ซึ่งตัวที่เรานำมาใช้ในวันนี้ยกตัวอย่างมาเนี่ยก็จะเป็นตัว TopSolid นะครับก็เป็นซอฟต์แวร์ที่ทาง โฟร์ ดี เราเนี่ยให้บริการแล้วก็เรื่องของการจำหน่าย license แล้วก็สอนใช้งานนะครับรวมถึง service หลังการขายด้วยนะครับก็ตัว TopSolid เองเนี่ยก็เป็นซอฟต์แวร์ที่มีต้นกำเนิดมาจากฝรั่งเศสนะครับแล้วก็ปัจจุบันเองเนี่ยก็พัฒนามามากกว่า สามสิบห้า ปีแล้วนะครับเรียกได้ว่าฟังก์ชันหรือว่าฟีเจอร์เองต่างๆก็มีการอัปเดตแล้วก็พัฒนาเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปีนะครับปัจจุบันเองก็แทบจะครอบคลุมทุกการใช้งานของ User หรือว่าผู้ใช้งานละ นะครับแล้วก็ตัว license เองเนี่ยก็มีให้บริการไปแล้วเนี่ยมากกว่า หนึ่งแสน ชุดด้วยนะครับ แล้วก็ตัว TopSolid ตัวที่เรานำมาในวันนี้เนี่ยก็คือจะเป็นตัว TopSolid Steel นะครับก็ อย่างที่กล่าวไปครับก็เป็นซอฟต์แวร์ที่มีต้นกำเนิดจากฝรั่งเศสนะครับแล้วก็นอกจากงานออกแบบเรื่องของโครงสร้างหรือว่า steel ที่เป็นที่เรานำมายกตัวอย่างในวันนี้แล้วเนี่ยตัว TopSolid เองเนี่ยยังรองรับการทำงานได้อีกหลากหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกแบบ Mechanical Design นะครับหรือจะเป็นการทำ CAM นะครับงานสองแกนสามแกนสี่แกนห้าแกนทำได้หมดเลยนะครับหรือจะเป็นการเรื่องของการออกแบบแม่พิมพ์ปั๊มแม่พิมพ์ฉีดนะครับตัวซอฟต์แวร์ TopSolid เองเนี่ยก็สามารถทำได้ นะครับแล้วก็ตัวซอฟต์แวร์เองเนี่ยก็ยังรองรับเรื่องของไฟล์นะครับหลากหลายโปรแกรมนะครับถ้าอย่างในเรื่องของการออกแบบบันไดเองเนี่ยหลักๆที่เราจะเจอกันเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ ตัวไฟล์ที่ชื่อว่า SketchUp นะครับก็หลายๆท่านก็อาจจะคุ้นเคยอยู่แล้วหรือว่าจะเป็นไฟล์
อืม
Revit นะครับก็เปิดได้โดยตรงนะครับ ก็หน้าต่าง interface ของโปรแกรมนะครับก็มีเรื่องของการ setup ต่างๆไว้เนี่ยไว้สำหรับการใช้งานได้ทันทีนะครับก็แถบทางด้านซ้ายแถบทางด้านขวาเองเนี่ยก็มีเรื่องของการจัดกรุ๊ปการจัดหมวดหมู่ไว้ให้หมดแล้ว นะครับก็ตัว TopSolid Steel เองนะครับก็เป็นเรียกได้ว่าเป็นซอฟต์แวร์ที่พัฒนามาเพื่องานออกแบบโครงสร้าง หรือว่าเรื่องของการออกแบบบันไดโดยเฉพาะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกแบบบันไดนะครับรั้วกั้นต่างๆนะครับโครงหลังคาหรือว่าจะเป็นพวกลักษณะของเป็นงานแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มนะครับก็สามารถทำได้นะครับเพราะเนื่องจากตัวโปรแกรมเองเนี่ยมันมีเรื่องของ library ต่างๆเนี่ยมาให้หมดแล้วนะครับก็ หลักๆสายงานที่เรากำลังที่เรานำมาพูดถึงในวันนี้ส่วนใหญ่ในปัจจุบันเองเนี่ยต้องยอมรับตรงๆว่ายังมีเรื่องของการใช้ซอฟต์แวร์ที่เป็นรูปแบบของสองมิติอยู่นะครับก็เรียกได้ว่าการใช้งานเองเนี่ยมันก็ค่อนข้างยากนะครับแล้วก็เวลาจะแก้ไขครั้งนึงเนี่ยมันก็ใช้เวลาในการแก้ไขนานนะครับก็ทำให้วิศวกรหรือว่านักออกแบบรุ่นใหม่ๆเนี่ยก็นิยมที่จะมาใช้เป็นพวกซอฟต์แวร์สามมิติมากขึ้น
อืม
นะครับอย่างเช่นอ่า Revit SketchUp อะไรต่างๆพวกนี้นะครับก็ถามว่าสามารถใช้งานได้ไหมใช้งานได้นะครับแต่ก็ตัวฟังก์ชันเองเนี่ยก็ยังมีข้อจำกัดค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ไม่ได้ตอบโจทย์กับผู้ใช้งานได้โดยตรงนะครับก็เหมือนกับการที่เราเลือกใช้เครื่องมือไม่ตรงกับงานนั่นเอง นะครับก็หรือว่าถ้าขยับเป็นซอฟต์แวร์ระดับ high-end เลยเนี่ยตัวถ้าในวงการเนี่ยเขาจะมีเรียกได้ว่าเป็นซอฟต์แวร์ระดับ high-end อยู่แต่ก็บวกกับราคาที่ค่อนข้างสูงเลย
อืม
นะครับก็เปรียบเสมือนกับการที่เราขี่ช้างไล่จับตั๊กแตนนะครับก็จับเท่าไหร่ก็จับไม่โดนสักทีนะครับแถมยากอีกด้วยในการจับแต่ละครั้งนะครับ ก็ซึ่งตัว TopSolid เอง TopSolid Steel เองเนี่ยก็ถูกพัฒนามาเพื่อให้สามารถใช้งานได้ง่ายนะครับการออกแบบอะไรต่างๆเองเนี่ยก็ไม่มีข้อจำกัดจะเล็กจะใหญ่แค่ไหนเนี่ยสามารถทำได้หมดเลยนะครับแล้วก็ตัวซอฟต์แวร์เองเนี่ยยังพัฒนามาพร้อมกับระบบระบบที่เรียกว่า Parametric นะครับเวลามีการอัปเดตแก้ไขอะไรต่างๆเองเนี่ยมันจะมีการอัปเดตกันเองอัตโนมัตินะครับ แล้วก็เรื่องของฟังก์ชันในการออกแบบเองต่างๆเนี่ยก็มีฟังก์ชันเฉพาะนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำ building นะครับการทำ staircase หรือว่าพวกบันไดนะครับหรือว่าจะเป็นพวกงาน piping งาน sheet metal เองเนี่ยก็มีมาให้เยอะ
ครับ
นะครับก็หลักๆเลยเนี่ยก็ช่วยในเรื่องของลดเวลาในการออกแบบลดข้อผิดพลาดแล้วก็สามารถจัดเก็บรูปแบบการออกแบบของเราเนี่ยเป็นโน้ตฮาวของบริษัทได้
ครับ
นะฮะ แล้วก็ตัวซึ่งตัว TopSolid เองเนี่ยยังมาพร้อมกับระบบ เอ ไอ Smart Library
อืม
นะครับที่เรียกได้ว่าเป็น เอ ไอ ของอ่าเรียกได้ว่าเป็นห้องสมุดของชิ้นส่วนมาตรฐานเลยนะครับมีมาให้ครบนะครับไม่ว่าจะเป็นเหล็กอ่า H beam I beam อะไรต่างๆเนี่ยก็มีมาให้แล้วก็รวมไปถึงพวก part ที่เป็น component มาตรฐานต่างๆพวกนี้ก็เป็นระบบ เอ ไอ นะครับเราหยิบน็อตมาวางบนเหล็กโปรไฟล์แล้วปุ๊บโปรแกรมเจาะรูให้เอง auto นะครับอันนี้ก็คือลดเรื่องของเวลาในการทำงานแล้วก็ลดข้อผิดพลาดได้ นะครับก็ซึ่งตัว TopSolid Steel เองเนี่ยก็ยังรองรับไฟล์งานที่เป็นระบบ บิม นะครับ Import ไอ
อืม
เอฟ ซี เข้ามาได้เลย หรือว่าจะ Import พวกไฟล์ AutoCAD เข้ามาได้ แล้วก็ทำงานเสร็จปุ๊บ เสร็จสับปุ๊บ สามารถออกเป็น พี ดี เอฟ สามมิติได้อีกด้วย
อ่า
นะครับตัวนี้ก็เอาไปให้คอมพิวเตอร์ที่ไม่จำเป็นต้องมีซอฟต์แวร์ออกแบบเขียนแบบเนี่ยก็เปิดไฟล์สามมิติดูได้นะครับ แล้วก็นอกจากนี้เองเนี่ยตัว TopSolid เองก็ยังมีเรื่องของเป็นระบบ Associate Link ก็คือเมื่อเราออกแบบตัว ทรี ดี Model หรือว่าโมเดลสามมิติเสร็จปุ๊บเนี่ยโปรแกรมจะมีการอัปเดตกันหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นงานเอกสารต่างๆ Drawing Assembly บี โอ เอ็ม นะครับที่เป็นเอกสารที่วิศวกรหรือว่า Engineer อย่างเราเนี่ยค่อนข้างเบื่อหน่ายนะครับก็งานเอกสารพวกนี้ตัว
อ่าใช่
TopSolid เองก็พัฒนาเพื่อเข้ามาช่วยลดเวลาในการทำงานเรื่องงานเอกสารพวกนี้ให้เอง
อืม
นะครับอัตโนมัตินะแล้วก็อย่างที่บอกอัตโนมัติอะไรบ้างนะครับก็ตั้งแต่การทำ Bill of Material หรือว่าจำนวน part list ต่างๆนะครับการออก Detail Drafting การออกแบบรายละเอียดต่างๆพวกนี้ TopSolid สามารถ set up ให้มันออก auto automatic ได้หมดเลย
อืมสะดวกมาก
นะครับแล้วก็ แล้วก็มีเรื่องของการลิงก์ไปเรื่องของการทำ laser cut ด้วยนะครับน้องการลิงก์ไปเรื่องของการทำเป็นเครื่อง
อืม
laser cut ครับอันนี้ก็มีการอัปเดตให้ด้วยนะครับลิงก์เอง auto ออก G code ให้ auto
อืม
นะฮะ แล้วก็นอกจากนี้เองเนี่ยเรื่องของมุมมองในการใช้งานนะครับ TopSolid เองก็ยังมีเรื่องของ Texture หรือว่า Coating
อืม
นะครับการทำสีทำภาพเสมือนจริงพวกนี้ก็สามารถทำได้นะครับก็สามารถเอาตัว Texture ต่างๆเนี่ยมาวางบนชิ้นงานได้นะแล้วก็จะมีเรื่องของการ render แสงเงาต่างๆให้มันเสมือนจริงนะครับ TopSolid ก็ทำได้เหมือนกันนะแล้วก็อีกฟีเจอร์เด่นหนึ่งเลยที่ลูกค้าที่ใช้งาน TopSolid Steel เองเนี่ยค่อนข้างชื่นชอบเลยก็คือเรื่องของการทำอ่าเรียกได้ว่าการเอาชิ้นงานสามมิติที่เราออกแบบในโปรแกรมเนี่ยมาผสมกับรูปภาพที่เราไปถ่ายจากหน้างาน
อื
นะครับก็ตัวนี้เป็นเทคโนโลยีที่ทาง
ม
TopSolid Steel เนี่ยเขาพัฒนามาแล้วก็ลูกค้าชอบมาก เพราะว่ามันสามารถช่วยให้เราเห็นชิ้นงานที่เราออกแบบได้เนี่ยก่อนที่จะไปผลิตหรือว่าติดตั้งจริงๆนะฮะ ก็ซึ่งวิธีการใช้งานก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับซึ่งทางเราก็สอนหมดครับแล้วก็ปัจจุบันเองนะครับก็ยังมีเทคโนโลยีในเรื่องของการสแกนสามมิตินะครับอย่างตัวนี้ก็ผมขออนุญาตยกตัวอย่างครับก็เป็นสแกนตึกสแกนโครงสร้างมาหมดเลยนะครับแล้วก็มาทำการออกแบบบันไดอะไรต่างๆต่อเนี่ยปัจจุบันเองเนี่ยซอฟต์แวร์ TopSolid สามารถทำได้แล้วนะครับโดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้ทรัพยากรคอมพิวเตอร์สูง นะครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยพวกไฟล์สแกนหรือที่เป็นไฟล์สแกนขนาดใหญ่ๆเองเนี่ยเราก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่ามันต้องอใช้คอมพิวเตอร์หรือว่าฮาร์ดแวร์ที่ค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับแต่ว่า
ใช่
TopSolid ก็ไม่จำเป็นนะครับรวมไปถึงสามารถทำแอนิเมชันเป็นการเดินชมโรงงานเข้าไปได้เหมือนว่าเราเดินในโรงงานจริงๆนะอันนี้ก็สามารถทำได้
อ่า
นะครับแล้วก็ที่โดดเด่นของตัว TopSolid เองแล้วก็ถูกพัฒนามากับโปรแกรมตั้งแต่ยุคก่อนแล้วเนี่ยก็คือตัว TopSolid เนี่ย built in มากับระบบที่เรียกว่า พี ดี เอ็ม นะครับ พี ดี เอ็ม เนี่ยช่วยอะไรครับ พี ดี เอ็ม เนี่ยคือระบบการจัดการข้อมูลที่เป็นรูปแบบของ Database
ครับ
นะครับข้อดีเนี่ยคือที่เราสามารถที่จะแก้ไขชื่อไฟล์ย้ายตำแหน่งการจัดเก็บอะไรต่างๆได้โดยอิสระเลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะ
อืม
import ไฟล์เอกสารการทำงานต่างๆเนี่ยเข้ามาในโปรแกรมได้ นะแล้วก็มีเรื่องของการทำ revision control นะครับ เราสามารถ compare revision ได้ว่า เอ้ย งานที่ หนึ่ง งานที่ สอง ของเราทำไปเนี่ย มีตรงไหนที่มันแตกต่างกันบ้างนะครับตัว TopSolid ก็มีฟังก์ชันตัวนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะช่วยให้ user หรือว่าผู้ใช้งานเนี่ยสามารถทำงานได้ง่ายแล้วก็สะดวกมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ โอเค น่าจะประมาณนี้ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมส่งต่อให้น้องการนะครับโชว์เรื่องของการใช้งานโปรแกรมให้เพื่อนๆรับชมกันเลยนะครับ
อ่าได้ครับ อ่าก็วันนี้นะครับจะมาโชว์เป็นส่วนหนึ่งของตัวฟังก์ชันของตัว TopSolid Steel นะครับ พี่แพทก็จะใช้เป็นคำสั่งของอ่า
อ่า
Staircase Layout นะครับผม
ครับผม
อ่าก็คือจะเปรียบเสมือนว่าเรามีแค่เส้นสเก็ตปุ๊บให้ตัวโปรแกรมเป็นตัวคำนวณขึ้นบันไดทันทีเลย ก็จะสะดวกกับทาง User หรือทางงาน Interior ต่างๆ จะได้สะดวกนะครับ อันนี้ผมได้สเก็ตไว้แล้วอ่าเราก็แค่เลือกเส้นที่เราต้องทำทำการขึ้นบันไดฮะเส้นกึ่งกลางเลือกขอบสองอันปุ๊บมันก็จะเป็น preview ให้เราเห็น เราก็สามารถปรับแต่งได้ทุกอย่างครับว่าจะมีกี่ขั้นบันได สามารถเปิดเป็นลักษณะ ทรี ดี ได้ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ทันทีเลย ซึ่งนี่ก็จะสะดวกสบายมากๆครับ แค่เราเขียนเส้นสเก็ตปุ๊บ ใช้คำสั่งเรียบร้อยออกแบบบันไดเสร็จสรรพเลย ก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้เลย หรือว่าถ้าเราจะทำการแต่งมุมต่างๆ เราก็สามารถแต่งได้ง่ายก็แค่ใช้คำสั่งเลยครับ คลิกขวาอ่า edit นิดนึงนะฮะ edit sketch ปุ๊บอ่าเราโค้งตรงนี้นิดนึงอ่าปุ๊บกดติ๊กถูกตัวบันไดทำการโค้งให้เราเลย
อืม ง่าย
ง่ายใช่ใช่ครับผม
parametric ง่ายมาก
อ่านี่ก็จะเป็นหนึ่งตัวอย่างนะครับ อีกหนึ่งตัวอย่างที่เราจะมาโชว์กัน มีลักษณะไม่มีเส้นสเก็ต มีแต่เป็นโครงสร้างมาเลย เป็นสร้างขึ้นมาเลย และเราไม่อยากวาดเส้นสเก็ตล่ะ เราอยากให้มันอิงตาม อิงตามโครงสร้างของของผนังของของตัวกำแพงเนี่ย ก็ทำยังไงทำได้เช่นกันครับคำสั่งเดิมเลย แต่เป็นคนละโหมดกัน เราใช้โหมดนี้ปุ๊บ แล้วเราก็ติ๊กจุดว่าเราจะให้ reference ตรงไหน มีตรงไหนบ้าง ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ปุ๊บ อ่า มัน มันก็จะหมุนให้เรา เราก็สามารถปรับแต่งได้ว่าจะเราอยากให้หมุนแบบไหน มีอะไรแบบไหน อ่ะ นี้ผมปรับเป็นสักหกร้อย อ่า ปุ๊บ แล้วเราก็โชว์ preview ให้มันดูหน่อย อ่า เรียบร้อยขึ้นทันทีเลยตามโครงแบบบ้านตามมุมต่างๆ ถ้าเราจะสังเกตนะฮะ อ่า เดี๋ยวผมเรียบให้ มันจะล็อกตามกำแพงทันทีเลย
อืม
มันก็จะสะดวก ซึ่งถ้าเราจะสังสังเกตเห็นตรงนี้นะครับผม มันจะไม่ติดกับตัวตัวชั้นสอง ไอตัวของตัวโปรแกรมเนี่ย เราสามารถให้มันอิงกับให้มันติดกับตัวชั้นสองได้ เพื่อความถ้าความสูงของจริงแล้วมันต้องติดกับตัวชั้นสองอยู่แล้ว ถ้ามันไม่ติดก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ อันนี้มันก็รองรับมา
ใช่ใช่ครับ
อ่าเรากดติ๊กถูกปุ๊บ อ่าเสร็จเรียบร้อยเลยครับทันทีการขึ้นบันไดในรูปแบบของไม่มีเส้นสเก็ต ก็อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันส่วนหนึ่งของตัวโปรแกรม TopSolid Steel นะฮะ เพราะในตัวโปรแกรม TopSolid ยังมีอีกหลายฟังก์ชันมากมายเลยที่ให้ทาง User เลือกใช้กันที่ตรงกับงาน Interior หรืองานต่างๆที่เหมาะสมนะครับผม อ่าก็ประมาณนี้ครับของพี่แพท
อ่าได้ครับก็จริงๆแล้วเนี่ยคือตัว TopSolid เองเนี่ยมันไม่ก็เป็นซอฟต์แวร์ที่ไม่กินสเปคอยู่แล้วนะครับก็อ่าถ้าเป็นงานลักษณะที่ใหญ่หรือว่ามีรายละเอียด
อ่า
detail เยอะกว่านี้ก็ทรัพยากรที่ใช้ในการทำออกแบบเนี่ยก็ไม่ได้เยอะนะครับก็เป็นโน้ตบุ๊กหรือว่าเป็นโน้ตบุ๊ก
อ่า
gaming หรือว่าคอมพิวเตอร์ใช้งานด้านกราฟิกธรรมดาก็สามารถทำงาน
อ่าครับ
TopSolid ได้ลื่นๆละ
อ่า
นะครับก็วันนี้ก็โดยประมาณนะครับก็มาเป็นเรื่องของการแนะนำนะครับเรื่องของตัว TopSolid Steel ครับยังไงก็อ่าก็ต้องขอฝากประชาสัมพันธ์ไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับในเรื่องของกิจกรรมที่ทางบริษัท โฟร์ ดี เราจัดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปิดอบรมการใช้งานซอฟต์แวร์นะครับสองมิติเขียนแบบฟรี
อืม ครับ
นะครับหรือว่าจะเป็นเรื่องของการอบรมการสัมมนานะครับการ webinar นะครับการนำเสนอเรื่องของเทคโนโลยีการออกแบบ interior นะครับในรูปแบบของโปรแกรมสองมิติที่ง่าย
อืม อ่าครับ
สะดวกแล้วก็รวดเร็ว นะครับ ก็ยังไงก็ยังไงก็ช่วงสุดท้ายเนี่ยผมก็อาจจะขออนุญาตฝากช่องทางการติดตามของทางบริษัทไว้นิดนึงนะครับว่าก็สามารถเพื่อนๆเนี่ยสามารถเข้าไปดูเรื่องของอัปเดตฟังก์ชันต่างๆของตัวโปรแกรมที่เรานำมาเสนอเนี่ยได้ตั้งแต่ช่องทางไม่ว่าจะเป็นเพจของ Facebook นะครับเป็น
ครับ
โฟร์ ดี Corporation นะครับหรือเป็น แซด ดับเบิลยู แคด Thailand
อืม
นะครับก็หรือว่าพิมพ์ at sign ว่า แซด ดับเบิลยู แคด Thai ก็ได้ก็เจอเจอเรานะครับหรือว่าจะเป็นเรื่องของอตัวซอฟต์แวร์ TopSolid นะครับก็ search เลย TopSolid Thailand นะครับหรือถ้าอยากให้ง่ายกว่านั้นเนี่ยเพียงแค่สแกน ไลน์แอดนะครับแล้วก็ทักเข้ามาได้เลยเรามีทีมแอดมินรอตอบอยู่ตลอดเวลา
อ่า ครับ
นะครับ ก็วันนี้ประมาณนี้น้องการยังไงก็ขอให้เพื่อนๆเที่ยวสงกรานต์กันอย่างมีความสุขนะครับก็ก่อนอื่นก็ถ้างั้นก็ขออนุญาตลาก่อนครับผม
ครับ ครับ ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม
ครับสวัสดีครับ อ่า <laughs> สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ